สวัสดีครับ วันนี้เจอโค้ชรัตน์อีกนะครับ วันนี้โค้ชรัตน์จะมาสอนวิธีการทำ คิว อาร์ Code ของ Shopgenix นะครับผม โอเคนะครับ เรามาที่นี่นะครับ Google Chrome นะครับผม Google Chrome นะครับ กดเข้าไปเลยครับ กดเข้า Google Chrome นะครับ แล้วเราเข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเว็บไซต์ของ การทำ คิว อาร์ Code นะครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับ คิว อาร์ Code นะครับ ใส่เว็บไซต์นี้นะครับผม แล้วก็นะครับ เราไปเอา คิว อาร์ Code นะครับ ไปเอาลิงก์นะครับ จาก Shopgenix นะครับผม อ่านี่เราจะไปเอาลิงก์นะครับ จาก Shopgenix นะครับ เห็นไหมครับ เรากดที่บัญชีนะครับ แล้วก็ไปลิงก์แนะนำนะครับ ผมกดเข้าไปเอาลิงก์นะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อได้ลิงก์เสร็จนะครับ เรามานะครับ แล้วเราก็ลบอ่า ลิงก์นี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่ลิงก์ของ Shopgenix นะครับ วางเลยครับ เมื่อวางเสร็จนะครับ เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ นี่ครับ อ่าแล้วเราไปกดนี้ครับ ตรงนี้นะครับ create คิว อาร์ code นะครับ กดเข้าไปเลย โอเคนะครับ นี่ได้ คิว อาร์ code แล้วนะครับ แต่เราจะเอารูปภาพใส่นะครับ เข้าไปกดตรงนี้นะครับ เราสามารถเอารูปภาพมาใส่ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ อ่าแล้วเราไปอัปโหลด image นะครับ อัปโหลดรูปภาพนะครับ กดเข้าไปเลยครับ นี้แล้วก็ไปเปิดนะครับ เราจะไปเลือกรูปภาพนะครับ อ่าแล้วก็ไปเลือกนะครับ หารูปภาพอะไรก็ได้นะครับ หรือรูปตัวเราก็ได้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ อันนี้ผมจะรูปนี้นะครับ เมื่อได้รูปภาพเสร็จนะครับ เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ นี่ครับมากดตรงนี้อีกรอบนึงนะครับ นี่ครับกดเข้าไปเลย รอสักครู่นะครับ รูปภาพจะมาอยู่ในนี่ครับ คิว อาร์ code นะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ปรับตรงนี้นะครับ ข้างล่างนี้ครับ ให้อ่าความละเอียดนะครับ สูงสุดเลยนะครับ โอเค เมื่อเสร็จสิ้นนะครับ เรากดดาวน์โหลด พี เอ็น จี นะครับ กดเข้าไปเลยครับ อันนี้รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เราดาวน์โหลดเลยนะครับ กดดาวน์โหลดเลย เห็นไหมครับ อันนี้ไปเปิดไฟล์ได้เลยครับ ไปเปิดไฟล์ อันนี้นะครับที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ วิธีการ ทำ คิว อาร์ code แล้วก็รูปตัวเราใส่นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับโค้ชรัตน์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ